<laughs> หายเลยอะ เวอร์เวอร์เวอร์ครับบัฟมาเนี่ย มา สวัสดีจ้า มาอีก มาดิ มาดิ มาดิ
ของข้า
กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นวีร่ายืนกลางนะครับ รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ บัฟมาใหม่ครับ ต้องจัดครับตัวเนี้ย บัฟเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ
ถอย
อัพหนึ่งน้ำครับตัวเนี้ย พยายามใส่สกิลหนึ่งให้โดนคลิป3ตัวนะครับ กินหน้ากับบัฟมาเหมือนกันนะ
Fall for me!
ตัดต่อแจ็คก็แล้วกัน ฟิกเล่นเลย
โจมตี
ขอเฟิร์สบัตเนี่ย ขอรวยหน่อยนะกัน เจ้าเวทครับสิ้นเลย ตัดต่อลงผีไปก่อนนะครับชุดหนึ่ง คลิปหน้าน่าจะเป็นจินหน้านี่แหละครับ ทำลางนะ อาชีพงานทำงานจัง
โจมตี
โอเคครับต้นเกมใน2คิวนะ
ป้อมเลนมังกรของ
จ่ายผิกนะตามสูตร
โจมตี
จะโดนนูข้องถูกหลังผมลงผิกมาหาเพื่อนละ สวย กดตันล่อเลยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี โจมตี
ชิ้นแรกบูมสติกนะครับ ทำบนนะครับ จะเจ็บหนักนะ ต้องเล่นแล้วผม
โจมตี
รอทุเล่นก่อนนะ เอาชั่วนะ โอเคครับ ได้มา3คิวครับ โฟกัสเฮาหรือเปล่า บ่เห็นลิงนะไฟเนี่ย เจ็บเบิดนะบนนะลิงโผล่กลางละ แกก็หิวแล้ววิวนะกับจินน่า เป็นนั่นใด ไล่ขาเอาแถไฟอยู่ออฟเลน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
บ่มีป้อมแตกเลยครับ ทำลางต่อนะครับ ตายครับ ความแรงของขลังข้าว ลิงดักตบผมหรือเปล่าเนี่ย ทำบนต่อครับ เดินเกมรัวๆเลย เอาดีแล้ววิว สวย <laughs> ตัดโดนจริงนะหมอออกรองเท้าอันเรียนเร็ว ผมบ่มีตันเฉยๆนะบ่สั่นตาย กลางเจ็บบ่เจ็บบ่รู้อะ แต่ต้องไปอะครับ โดนจินหน้า ตัน สวย 7คิวเลยครับผม กลางหนวดแต่ดนเลยนะบ่แตกจักที ล่างน่าจะ2ครับแกกับย้อนนะ ก็ย้อนไปบนนะ ผมยังไงดี บ่รับนะครับเวฟเนี่ยอันตราย รอฟอร์เรนลงมาดีกว่า เหมือนในแมปจะเห็นหมดเลยนะ อีอันตีสวยจริง จบ ตัดเลือดหนาออกบ่เนี่ย ซ่อนเพื่อนก่อนนะครับ มันเปิดห้องกันแล้ว ผมมีฟิกผมจะกล้าดักนะ <laughs> หายเลยอะ เวอร์เวอร์เวอร์ครับ บัฟมาเนี่ย ซบต่อไปก็น่าจะเป็นย้อน มีระหว่างฮะบอกเลย เนี่ย <laughs> จะตายแล้วจินน่ามันเก่งจังเลยตาหน้าผมต้องจัดแล้วครับ แจ็คมันเหนียวนำผมเลยอะเวอร์จัด เจาะเกาะแล้วกันครับถิ่นที่4บ่โดนนะ เดี๋ยวย้อนเจอ ยิ่งบ่อยจังสกิล2อะ เจอตำแหน่งแหละ ยิ่งกับบอซอยกันนะ <laughs> ตายเลยสมอหนีตายกันตะนายเลย ไหนล่อมึงดิสุดเดียวเนี่ย อู้ถึกจริงนะไม่อยากตายเลยอะผมอาจจะตายแทน แอคแท็ก เกมโอเฮาดาเมจบ่จัดจานเลยอะ ได้มายีหน้าตัวหนึ่งครับ โถมก็ถึกแต่ว่าจินน่า ดักก่อนเผื่อมันหิวของครับ โอ้บ่มาด้วยกันเอ็นกลางเลยอะ ปิ้ว ดีโดน ตายเลยนะ1-2ชีวิตที่2มักสั้นเสมอ เลี้ยงแครี่ก่อนครับ มา สวัสดีจ้า มาอีก มาดิ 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 ชุดเดียวหายอ่ะ บักลิงแบบบ่ต้องกดอัลติอะครับ วีร่าแพทเนี่ยบอกเลยโคตรตึง ลองชุดเดียวมันก็น่าว่ามันคือเก่งจังตัวเนี้ย เก่งจัง เก่งจัง โอ้ย <laughs> พี่เลิก ฟิกเกอร์สามอันก็สิบ่รอดนะ ย้อนบอกเลย มันอยากเกินหั่นนะ มา วูคอง น่าจะแค้นผมหนักๆเลยแหละ วูคองตัวเนี้ย โอ้ ได้แข็งซะด้วย ฟิกเกอร์ดูดมาเนี่ย บ่ได้กดเลยแข็ง โอ้โห จบครับ ไฟสุดท้าย วูคองมันเอาผมจนได้ โอ้โห ประมาณนี้นะครับ วีร่าการเดินเกมนะ โดนเลยเฮา โดนเลยครับผม ตายตอนจบครับ พระเอกครับ 15 ตาย 6 แอสซิสต์ 12 ครับ ดาเมจหลายสุดเลยนะในทีม ออกของก็ประมาณนี้นะครับ ไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปหน้าเนี่ยครับ คลิปหน้าเนี่ย เจอกันครับ เจอกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้า